สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ที่อู่ป๋าเหลานะครับผม นี่ก็ไม่มีอะไรครับ นี่พี่น้องเปลี่ยนยางครับ งึดหลาย แต่ว่าเห็นไหม รถก็วิ่งงานดีๆนะครับ แต่ว่าป๋าบอกว่ามีงานใหญ่ครับ มีงานใหญ่อีกแล้ว ใหญ่เบิดปีไปเรา สั่งเปลี่ยนยางเลยครับ 18 เส้นนะทุกคน นี่ซื้อยางใหม่มา ไม่พอ เดี๋ยวไปซื้อมาอีกครับ วันนี้เปลี่ยนยางตัวลูกเป็น 11R ทั้งหมดเลยครับ ตัวนี้มันเป็นพันขอบ 20 นะครับ พันขอบ 20 ก็จะเปลี่ยนใส่ 11R ทั้งหมด แล้วก็ตัวแม่ก็เปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าเอายางเก่าไปใส่อีกคันนะครับ คันไหนวิ่งไกลก็ใช้ยางใหม่ๆครับ ยางหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะ ยางหน้า เป็นกระทะมีเนียมนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับผม ยี่ห้ออะไรผมไม่รู้นะครับ ผมรู้แต่ว่ามันยังใหม่ๆอยู่ ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
คนใหม่ๆนี่แหละ
นั่นแหละ
เส้นยังไม่หายดีเท่าไหร่เลย
เออ จุ้ย ตกใจเบิด ยางหน้าเอาใหม่ๆเลย อันตรายเนาะ
สุดยอด
บิดโตนไปเลย นี่ ยางหน้าจัดบิดโตนไปเลยครับ 159 นะครับ ผมใช้อะไรวะ นี่ ยี่ห้อบิดโตน 11R 22.5 นะครับ R159 นะครับผม นี่ก็เขาว่าใช้ดีครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ยางหลังก็ใหม่นะทุกคน แต่ว่าพวกนี้เราสั่งเปลี่ยนให้เขาละ เอาจัดไป ไม่ขัดใจป๋านะครับผม นะครับ ป๋าบอกว่าเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ อันไหนไม่ดี เวลาวิ่งงานจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลล้อหลุด ล้อรั่ว ล้อแตกอะไร นี่จะเป็นอะไรวะ กู๊ดไลท์นะครับผม กู๊ดไลท์ 678 นะครับ ยางปี 23 นะทุกคน ยางปลายปี 23 ตัวนี้นะครับ อู้ น้ำมันอันนี้เหี่ยใส่ไหม ยางปลายปี 23 นะครับ ก็ถ่ายออกให้หมดเลยนะครับ เอายี่ห้ออะไรเนี่ย ซื้อมาใหม่เนี่ย นี่ครับ ใส่ชุดนี้นะครับ จะได้จบๆไปเลยนะครับ ส่วนตัวลูกก็ใส่ 11R เหมือนกันทั้งหมด กระทะเรามีเยอะครับ ขนาดขายไปแล้วตั้งหลายชุดนะ ก็ยังพอเหลืออยู่นะครับ นี่ ประมาณนี้ แจ๋วเลย
ข้าวนี่หาอะไรมาลอง เสียแค่นี้เลย หาข้าวมาลองยาง
ยางอะไร
ไม่ข้างในไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ใช่เนาะ
ครับข้างในไม่เป็นไรเพราะเราใส่ยางหน้า ไม่เป็นไรแต่ข้างนอกดูให้หน่อย
ครับผม
ยางหน้าเป็นมิเนียมครับก็ โอ้พี่น้องเอ้ยซัวสิซื้อมาใส่ได้นี่มันธรรมดาเลยนี่ ผิดกันกับเมียอยู่เดือนหนึ่งเหมือนครับ มันแพงครับ วงละเกือบหมื่นอ่ะ ของดีครับ ช่างเหยินจัดให้ครับ มานี่ไม่มีหรอก 2-3 เส้นครับอย่างน้อยๆต้อง8ครับ <laughs> โทรบอกงาน10 เส้นครับมาถึง20
นี่ก็แมวมาสองสาม
<laughs> เรียบร้อยเลย ของแท้ครับอู่ปลาเราจัดให้หมดนะครับ เอาให้เลี่ยมครับ ก็
ได้เลย
นี่ครับทุกการลงทุนก็จะมีความเสี่ยงนะครับ นี่ยางตัวเซมิดำก็สวยนะแต่มันเป็นยาง1,020นะครับนี่ ดูเนื้อยางเนื้อยางยังสวยๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยแหละนะครับ ให้ลืมเลย ดูดอกว่ะทุกคนดอกหนามากครับ ดีสโตนนะครับยาง1,020นะครับก็เดี๋ยวถ่ายออกให้หมด นะครับเอาไปใส่อีกคันนะ ใส่เรเดียนให้หมดเลย จะได้ วิ่งเขาบอกว่าใส่ยางเรเดียนแล้วรถวิ่งดีจริงไหมไม่รู้นะครับ เขาโม้หรือเปล่า เอา ดันเข้าไปแทงเขาเห็นไหมบ่าวยุงก็ทำให้ดูอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเจอบ่าวสมชายงานเข้าเลย <laughs> แข็งเนาะ ขนาดของใหม่อะนี่ ของแท้ครับ ลูกน้องกำลังล้างกระทะ เรียบร้อยดี โยโอ้ช่างเหยินมันจงแท้ฮะโอ้ <laughs> ของแท้นะครับ มันใช้ได้กี่ปีนี่ช่างเหยิน ยางเนี่ย
5 ปี
5 ปี ว้า เหลือๆเลยใช่ไหม แล้วดอกมันจะเหลือไหมล่ะ
เดี๋ยวรอหน้าไม่เท่าไหร่หรอก
เนาะ ล้อหน้าช่างเหยินบอกไม่เท่าไหร่ครับ ของแท้ครับเนี่ย นี่ครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นยางหน้าเป็นมีเนียมนะครับ สุดจัด ประหลัดบอก ดู ไม่ธรรมดาครับผม ของแท้ครับ บ่าวเหลาจัดให้ครับ เบาๆครับ 100,000 บาทนะครับผม เปลี่ยนยาง แม่งว่ะ วิ่งงานเหลือเที่ยวละพันนะครับ เปลี่ยนยางทีละแสนครับผม โอ้ ไม่รู้ว่าวิ่งเอาหาอะไรไม่รู้ครับ ตายเลยแบบนี้ เจ๊งนะครับ เจ๊งนะครับ บอกเลย ใครไม่มีงานรองรับนี่ เจ๊งกับเจ๊งอย่างเดียวครับ อย่าไปซื้อนะครับ พี่น้อง อย่าไปซื้อนะครับ เห็นเขามีเนี่ย อย่าไปอยากขับเล่นเหมือนเขานะ ตายห่าเลยนะครับ ผมก็ทำไปงั้นแหละครับ อาศัยว่าเรามีงานตัวเองด้วยครับ ก็เลยพอได้วิ่งครับ วิ่งลูกลงลูกรังบ้าง แต่ก็ไม่งานก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก FC คันนี้ เพราะว่าขับเองครับ ยากครับ เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่นะครับ ไม่มีเวลาเลยนะครับ แต่อย่างอื่นก็พอถ่ายให้ดูได้ครับ นี่ถ้าอยู่อู่แบบนี้ก็ถ่ายให้ดูได้นะครับผม นะครับ ก็กราบอภัยทาง FC ด้วยนะครับผม เอา โอเคครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะหล่อแค่ไหนครับ รอดูตอนเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวช่างจัดการให้ครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ